Gabby? Gabriella? Mommy take a video. อยากให้เห็นนะสวยมากเลย So beautiful. Hang on, hang on. Look how amazing. It's called swimming hole หรือว่าบ่อน้ำ หลุมน้ำบ่อน้ำนี่แหละ สวยมากเลยอะของจริงสวยมากไกลแบบสุดลูกหูลูกตานู่น แต่ว่าตรงแต่มันเห็นไหมมีบันไดให้ด้วย มีบันไดอะไร มีอะไรให้เสร็จสรรพเลย Dad coming. You go out with Dad, darling.
Really high. Really high. Watch up there. Leg up.